ค่ะโดยเลขาธิการเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของชาตินะคะได้ยื่นหนังสือถึงผบ.ตร.ให้ดำเนินคดีอาญาพร้อมถอดยศจ่าประสิทธิ์กรณีให้ของลับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพร้อมข่มขู่ด้วยนะคะว่าหากเพิกเฉยจะยกระดับการประท้วงด้วยการเผาหุ่นบุคคลสำคัญของพรรคเพื่อไทยค่ะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวานนี้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์เลขาธิการเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของชาติเดินทางเข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินคดีแก่จ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะสสจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทยกรณีให้ของลับคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญภายหลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าวของกลุ่มนปช.เมื่อวันศุกร์ที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยนายมงคลกิจกล่าวด้วยนะคะว่าหลังรับทราบพฤติกรรมของจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์จากสื่อมวลชนทางเครือข่ายจึงมีมติให้มีการดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์โดยให้ดำเนินคดีอาญาจนถึงที่สุดและขอโทษต่อคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงให้ดำเนินการถอดยศด้วยเนื่องจากการกระทำดังกล่าวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชนเพราะตำแหน่งสสเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติควรดำรงตนให้เหมาะสม นอกจากนี้จ่าสิบตำรวจประสิทธิ์นะคะยังเคยประณามบัณฑิตที่จบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงว่าโง่ด้วยทั้งที่มีบุคคลที่มีความรู้มีความสามารถมากมายจบจากสถาบันนี้ ทั้งนี้หากภายใน 4 วันหลังจากนี้นะคะพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ยังเพิกเฉยไม่ดำเนินการใดๆต่อจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ทางเครือข่ายและขออภัยนะคะองค์กรเอกชน 9 องค์กรจะดำเนินการเผาหุ่นบุคคลสำคัญของพรรคเพื่อไทยที่ประตู 4 ทำเนียบรัฐบาลในช่วงของเวลา 16:30 น.ในวันที่ 1 กรกฎาคมเพื่อเป็นการตอบโต้เพื่อปกป้องอำนาจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะ